โอ้ย ปวดขี้ว่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
มาขี้อะไรบ้านเขาเนี่ย โอเคครับผมก็พูดดังไม่ได้สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบลล์อิกึนะครับผมวันนี้นะครับผมจะทำการแกล้งปวดขี้ครับและเรามีอุปกรณ์ครับผมคือนี่เลยครับ ขี้ปลอมครับเหมือนมากๆครับทุกคน <laughs> เหมือนไหมกู โคตรเหมือนแล้วทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะทำการแกะขี้ปลอมออกมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาทำการแบบว่าไปนั่งใกล้ๆนะครับอยู่ๆแม่งปวดท้องว่ะสักพักเราลุกเดินหนีเลยแต่ก่อนที่จะเดินหนีเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ตากล้องของผมเนี่ยเข้าไปเซตตัวก่อนนะครับคือกลมกลืนก่อนว่ากำลังแบบอาจจะนั่งเซตกล้องแต่จริงๆแอบถ่ายนะครับผมโอเคก็นี่เหมือนมากเชี่ยมีนิ่มๆด้วยอ่ะ
กินข้าวด้วย
จะอ้วกไหมเนี่ยโอ้โหใครที่ทานข้าวก็ต้องขออภัยนะครับผมคลิปนี้ถือว่าบอกไว้เลย ขี้เหมือนมากอ่ะ เหมือนมากไอ้ภูลองจับดูดิ ขี้เหมือนจัดเลย โหขี้นั่นเองนะครับนี่นี่ <laughs> เหมือนจัดเลยโอเคเดี๋ยวผมจะแกล้งทำเป็นแบบว่าปวดขี้เดี๋ยวไอ้ภูเองไปเซ็ตกล้องก่อนนะ
ได้พี่
เอาเอาพ่อกับแม่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลามไปไอ้นนท์กับไอ้บิน
โอ
เคไปเลย
Two hours later.
ไป ปันปัน
ยืนรอ
ปันปันนี่นะ ปันปันเว้ยอาจารย์เอ๋ โอ้วันนี้ปวดท้องว่ะ เอ้ปันปันเดี๋ยวแม่เดี๋ยวไปฟังดูน่องกันเนอะ
ไปไหน
ปวดขี้ว่ะ
ไปขี้กะ
เดี๋ยวฟังด้วยนะฟังดูก่อนนะโอ้ย ไม่ไหวแล้ววะ โอ้ย ปวดขี้ว่ะ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า ใหญ่ถึงไม่เข็นฆ่า
เอ๊ะเอ๊ะ ขี้เบลเหรอ
อะไรวะ
ไอ้เบลมึงมาเก็บขี้มึงด้วยตีลูกเหม็น เหม็นเหม็นเหม็น
ไปไหนเนี่ย
แมงกองมาเริ่มเลย เฮ้ย แม่งของแตกละ ยังมาหมูมีกินวะ
ไม่พอเหรอ
ไม่อะ
ของปันปันก่อนดิ
ตอนนี้เราเป็นหัว
จมเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
เราเข้าไม่ได้
ของปลอม เหมือนไหม
ดีนะ
มีกินนะพวกนี้
โดนจับ
ใช้ตีน
จับสแกร์เต็มหน้าเลย
เงียบ
ปันปันชอบไหมลูกเออกินขี้ไหมเหมือนไหมแม่เหมือนไหม โอเค เมื่อกี้พ่อนึกว่าขี้ไหม นึกว่าขี้เลย
เออเหมือนเดะเลย
เพิ่งกินข้าวเลย ใครที่กินข้าวอยู่
ไอเรา ไอเราก็
ขอไว้
ไอเราก็ระวังกลิ่นมันอยู่แม่งโดดหยองเลย
โอเคป่ะเดี๋ยวไปแกล้งไอ้นนท์กับบิลลี่ต่อครับผมไปไปเลยครับ โอ้ยปวดขี้ว่ะ ตัวเอง
อะไร
ปวดท้องไส้ไม่ค่อยดี
เข้าไปขี้ดิ มาขี้ มาขี้
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลา
เหี้ยขี้เหี้ยอะไรเนี่ย บ้า บ้าด้า
คนเหี้ยอะไรปลาขี้ แม่งจับขี้ปลาเลย
ก็ขี้มัน
มึง มึงจับขี้ปลาเลยอะ
ขี้บ้าเลยมันเหมือนจังวะ
เหมือนว่า
แหละมันหวาดมากอ่ะ
จับขี้ปลา
เอ็ดอ่ะ
คิดออก
มันเหมือนมากเลยนะเว้ย
เหมือนไหม
เออ
เหมือน จับขี้ปลาเลยอะ
โคตรอุบาท
มองอยู่ มองอยู่
何お前はもう死んでいる。
โอ้เชี่ยตกใจ เลย ไม่กล้าจับเลย เชี่ยไม่เหมือนจริง ตกใจเลย
เหมือนไหม
เหวอเลย
เหมือน ดูท่าที่เหมือน
ผมตกใจจริง
ไปไปแกล้งวินต่อ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ทีนี้ไอ้นนท์เป็นคนแกล้งไอ้นนท์ เองพยายามให้เนียนที่สุดอะ พี่จะชวนไอ้วินคุยก่อน
แล้วผมก็
วางไม่ไม่เองเองวางเองวางแล้วเองทำนั่งขี้อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่หันไปดูเองว่าเอ้าไอ้เชี่ยนนท์มึงมาขี้อะไรห้องเขาเนี่ยอะไรเงี้ยนึกภาพออกปะโอเคปะ
โอ้กูไม่กล้าจับอะพี่ น่ากลัวโคตร
One hour later.
เวน ฮะ ว่า เปิดแม่ ไอ้คอมมึงใจได้ก่อ ได้ เอามึงเปิดคอมไหม ไม่ว่า ป้าพานี่เขาเปิดแอร์กี่องศาวะ
เย็นเจี๊ยบ
โอ้เฮียยี่สิบสี่
ไหม
ฮะ
ปิดประตู แล้วคอมดีอยู่ก่อนนี่ ดี อี มึงนี่ยัง บอกว่าจะยืมใจตัดต่อหน่อย นี่ ไอ้นนท์ มาขี้อะไรบ้านเขาเนี่ย
เฮีย เฮีย
เหี้ย ไอ้นนท์ ไอ้สัส ไม่ใช่แม่ง
ไอ้
แม่งดูดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แม่งดูดิ ไอ้นนท์ เหี้ย มึงขี้อะไรบ้านเขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงขี้ทะลุเกงเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูแม่งดูแม่งดิไอ้แม่งหลบแล้วอ่ะ ไอ้บีนมึงเอาไปเก็บดิ
ทิชชู่เช็ดดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาไป ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาแป้งเอา
เอ้ย
เอา
แล้ว อะไรมึงอ่ะ
ขี้ปลอม
แม่งเหมือน
โอ้
ผมนี่โดนแบบไม่นัดไม่อะไรเลยโดนคนแรกเลย
โคตรเหมือนเลยว่ะ
แม่งนั่งกระจอกอยู่น้อยเดียวกูบอกให้นั่งกลางๆนี่ไม่นั่ง อุตส่าห์ปัดถอยไปถอยไปแม่งมานั่งอยู่ใกล้พี่
เยอะบอกว่านั่งเลยนั่งเลย
เหมือนนะพี่เหมือนอ่ะ
เหมือนเหมือน
พี่อย่าเดินมาแล้วพี่ก็ปล่อยปุ๊บข้างล่างผมตกใจเลยเหี้ยว่าขี้จริง
เออ
เหมือนจัดเลย
เฮ้ยแต่มันเหมือนจริงมันเหมือนจริง
ดูดิ ดูดูเขาออกแบบดิ แล้วมีสีแบบออกน้ำน้ำด้วยนะ
ใช่
เหมือนขี้มึงขี้ใหม่ๆเขี้ยเขาเรียกว่าเงาขี้
บอกเลยถ้ามีกลิ่นนะเต็มห้องแน่
โอ้โหสัตว์เลยแต่เหมือนจริงน่าจะเป็นยางพารานะครับทุกคนนี้ อู้แต่เขาคิดค้นกันได้ไงว่ามันโคตรเหมือนอ่ะ
ไหนนนท์ลองกินให้ดูดิ
อ่ะ
หนาวอ่ะ
เดี๋ยว
วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับผมไอ้ ติดคอมเลย
มันเหมือนน่ะมันเหมือนเออมันเหมือนแบบขี้ใหม่ๆเลยอะ
เหมือนไหมอ่ะ ไม่ได้ เออเหี้ยไปเหมือนเหมือนขี้จริงๆอ่ะแล้วเมื่อกี้กูไปนั่งขี้หน้าร้านมีเด็กมองเนี่ยไอ้ผู้บอก
เอาละ
มองไปมองตามอ่ะ
ไม่ทีแรกก็ตกใจแหละแต่แบบ เฮ้ยเดี๋ยวสักประมาณสิบกว่าวินี่แหละ
เออ
คิดไปคิดมาเฮ้ยนนมันไม่ได้แก้กางเกงนี่หว่าเออไม่ได้ถอดกางเกงนี่หว่าไอ้เหี้ยแบบ
เออ
ลืมถอด
ถ้าถ้าเอาแบบเหมือนเหมือนหน่อยถอดกางเกงลงสักนิดนะมึงเอ้ย
เอ อ
พี่ผมไม่ไหวแล้วก็หนีตัวออกไปห้องน้ำอย่างงี้นะ
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งอันนั้นนี่โหแบบ แต่เอ้ยกูก็ไม่อยู่เหมือนกันนะวะมันเหมือนจริงอันนั้นอ่ะ
เออ
โอ้โห ก็ขี้ปลอมนะครับทุกคนนะเอาไว้แกล้งเพื่อนๆได้นะครับนี่
ขี้ก้อนใหญ่ด้วย
สั่งในจาก Lazada นะครับผมมันตลกมากเลยนะถ้าจะเป็นสมัยเรียนเรานี่คือแบบ
ใช่
โอ้โห
โอ้เละอะเละแน่ผู้หญิงอะไรอย่างงี้วิ่งใช่
เชี่ย กรี๊ดกราฟ โอ้โหสดิกสดิ้งกันแน่นอนอ่ะ นี่เราแบบอันนี้แล้วไง ถ้าเป็นแบบนักเรียนอะคิดดูดิ นั่งขี้บนโต๊ะอ่ะในห้องอ่ะนึกสภาพเลย
ถ้าจะเอาให้เหมือนจริงๆนะมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือถุงถุงตด เคยเล่นปะ
อ๋อนั่นมันเหม็นนี่
เออ
ก็เอาถุงตดคู่กันนี่ไง
โอ้โห
ใช่ถุงตดคู่กันนี่เลย
แต่มันจะเสียงดังนะป๊อกเขาก็รู้แล้วมันเป็นถุงตดอ่ะ
ไม่รู้ดิเราป๊อกจากข้างนอกแล้วค่อยมาข้างใน
ใช่เหรอ แล้วไม่งั้นเราก็ป๊อกแล้วก็ใส่ถุงเซลดิ
เออ
แล้วก็มัดเอาขี้ใส่ในนั้นแล้วเอากลิ่นตดใส่ในนั้นเออโอ้ยได้แผนการชัวร์ๆนะเนี่ยเฮ้ยเอ้ย
ใช่ ใช่ <laughs> แค่นี้ก็ตกใจแล้ว
โอ้โห อันนี้นี่ก็เหมือนจริงอะแต่ตอนแรกคิดว่าของจริงเลยใช่ไหม
เออ
ผมนี่เคี้ยวของจริงนะ
เหรอ
เหมือนจัดเลย ดู
เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย นี่ขนาดโยนขี้ใส่นะโยนเออโยนขี้
เหรอ
เดินมาฐานเนี้ยนะเดินมาข้างหลังกันผมคิดว่ามาเตรียมของแต่ว่าพี่
ออก เออ
เออ
เบลเดินมา โยนขี้ใส่
มือโยนขี้ใส่
ดุ้ง
เออมึงอย่างเหมือนอ่ะเหมือนมากอ่ะเมื่อกี้พ่อทำไงอ่ะ
เออ เป็นไง
เอ้าเฮียนี่ขี้จริงวะเนี่ยลุกหนีเลยพอลุกหนีปุ๊บเสร็จเอานิ้วมาจิ้มจิ้มมันนะ
เออ
จะชิมขี้มันนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเหมือนนะทุกคนดูดิ เออ โอ้โหสุดยอดจัดเหมือนเหมือนจัดเลย
เหมือนคิด เหมือนเหมือนเหมือน
โอเคยังไงคลิปนี้นะครับผมถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมไว้วันหลังเดี๋ยวจะแกล้งอะไรอีกก็รอติดตามกันดูนะครับผมก็ครั้ง
อยู่บ้านนี่นี่อันตรายมาก
นะ
ไม่ไม่ไม่รอบหน้ามึงโทรบอกกูหน่อยก็ได้
ทำไมวะ
โทรบอกว่าจะแกล้งกูอย่างเงี้ยเออมึงข้อข้อกูก็ตกใจเลยว่าจะใช้จริงไอ้เหี้ย
เออ
ถูกเวลารู้เปล่า
อะไรนะ
มาไม่ถูกเวลาเขากำลังนี่อยู่
อ่า
ไม่ใช่
ได้เล่นได้เล่น
นิดนึงนิดนึง
นิดนึงด้วย
แหมโอเคครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับบ๊ายบายวันนี้ถือว่าสำเร็จนะคิดว่าขี้จริงกันหมดแต่แม่งถ้ากูโดนกูก็คิดว่าขี้จริงเหมือนกันเหรอวะ
เออ
ไม่แต่พี่มาไม่ให้ส่งไม่ให้เสียงไง
มันก็ต้องเนียนนะดิ
แบบเดินมาปุ๊บ ปล่อยเลยแบบโอ้ไม่คิดนึกว่าขี้จริง
ไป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 ไม่รบกวนแล้วนะครับผมไปให้เขาโซเดียมมาคอมกันต่อนะครับ
เดินมาฟัง
โอเคครับเรามาส่องตู้เย็นบ้านวิลลี่ตะโยกกันนะครับผม
จริงๆว่าจริงๆเราควรวางไว้ตรงนี้นะ
เฮ้ยมึงออกมาดูทำไมน่ะ เยี่ยมีอะไรกินบ้างวะ
จริงเรา
เฮ้ยช็อกโกแลต โอ้โหแม่งแข็งโก๊กแล้วว่ะ
แข็งเลย
โอ้โหไม่ได้แดกเลยนี้
จริงๆเราควรเอาเนี่ยวางไว้ตรงเนี้ยถ้าพี่แป้งมาพี่แป้งโวยลั่นแม่หมดเลย
อะไรอ่ะ
ขี้เนี่ย ควรเอามาไว้ตรงเนี้ย
เอออย่างน้อย
ไม่ได้กินเลยเอาไปกินเลย
อย่างน้อยผมก็ได้เลดี้อ่ะทุกคนอันนึงอืมก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ
ไปเข้าแล้วนะเลดี้อ่ะ
<laughs> จะเข้าแล้วนะเลดี้เลย
เลดี้เข้าแล้ว
ไปโอ้ไปคลิปเลย
I won't lose my Wake up and every day told me a promise that I would make it one day as an artist. Music's the only thing keeping me honest. I know that I want it, I'm hoping I got it. Addicted to all this remotely melodic. See how some people become alcoholics. Addiction is real, but mine isn't as toxic. Although some